อันนี้นานาหนึ่งไร่จะเอาไปได้หนึ่งตัน เอาซ่อมเข้าไป <laughs> เคยมีไหม
อืมเยอะ
เหรอ เก่งขนาดนั้นว่าคุณทำนาวะ วันนี้มาซ่อมแซมนาหลังบ้านนะคะ จะเอาให้ได้สัก ตันหนึ่งไปเลย <laughs> หว่านข้าวถี่ก็ไม่ได้ ถี่เกินไปก็ไม่ได้ บางเกินไปก็ไม่ได้ มันช่างยากเย็นอะไรขนาดนี้ อันนี้มาซ่อมนา มาซ่อมข้าว แหว่งเลยค่ะตรงนู้น ตรงนั้นมีน้ำแล้วก็แหว่งเลย อันนี้ซ่อมตรงนี้ เอาลงมือเลย ถอนเลยข้างๆเนี่ย แล้วก็เอาไปใส่เลย ปีก่อนหน้านั้นเราหว่านบางนะคะ ข้าวตายก็ ข้าวก็แทบจะหมด อันนี้เราหว่านหนาขึ้น หนาขึ้นมานิดนึง สองปีก็ ไม่ได้ อันนี้ปีที่สามแล้วจะดีขึ้น สวยขึ้นมานิดนึง ถอนตะแคงตะแคงหน่อยเวลาถอนอะถอนดึงขึ้นข้างบนมันขาด โอ้ไม่ได้ทำนามาตั้งนานแล้วยังรู้เลยเนี่ย ถอนนอนนอนตะแคงตะแคงมันอะ เออถอนตะแคงมันจะได้ถ้าถอนขึ้นบนก็ขาดหมดสิ อันนี้นะอันนี้ดูดูพอดีนะสวยดี ไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไป หนาเกินไปก็ไม่ได้บางเกินไปก็ไม่ได้ มันยากเย็นเนาะทำนาเนี่ยเนาะ ถอนเข้าไปค่ะถอนเข้าไป ไม่มีหญ้านะ ไม่มีหญ้า
เครียดไปไหม
ไม่รู้ แซมนะคะเผื่อปีนี้จะได้สักสิบตันนะคะซ่อมแซม
สิบตันครับสิบตัน สิบตันรออยู่เราต้องสู้หน่อย
<laughs> สิบตัน สู้ซ่อมแซมถอนหญ้าเข้าไปถอนให้หมดค่ะถอน อยากดำนาไหม
ไอ้กีไม่ได้ไปเรียนเหรอ
ไปค่ะ
มาเป็นกำลังใจพ่ออ่ะ
ดำนาไหมอยากดำนาไหม พ่อ ซ่อมนาซ่อมแซมแต่เช้าเลย น้องกิ่งจะไปโรงเรียนโอ้เต้นให้ดูอีกแล้วเจอกล้องไม่ได้ค่ะเต้นตลอด ติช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 